ทุกคนเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยเต็มไปด้วยการแบกรับความคาดหวังของคนอื่น เรากลัวว่าคนนั้นจะไม่พอใจกับเรา เรากลัวว่าคนนี้จะมองเราไม่ดี จนบางทีเนี่ยเราก็ลืมไปว่าการใช้ชีวิตในแบบของตัวเองจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงกันแน่ ถ้าผมบอกคุณว่าความทุกข์ทั้งหมดของมนุษย์เนี่ยเกิดจากเรื่องเดียวเท่านั้น นั่นก็คือความสัมพันธ์ และถ้าผมบอกต่อไปว่าอดีตที่เจ็บปวดไม่ได้เป็นตัวกำหนดชีวิตคุณเลยแม้แต่น้อย แต่มันเป็นเป้าหมายที่คุณสร้างขึ้นมาเองต่างหาก คุณจะเชื่อไหมครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึก เก้า ข้อคิดที่เป็นแก่นแท้จากหนังสือที่ทรงพลังเล่มหนึ่ง นั่นคือกล้าที่จะถูกเกลียด ที่จะปลดล็อกคุณจากโซ่ตรวนและมอบอิสรภาพให้คุณใช้ชีวิตในแบบของตัวเองอย่างแท้จริง เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปค้นพบความกล้าหาญพร้อมๆกันครับ เริ่มกันที่ข้อที่หนึ่ง อดีตไม่ได้กำหนดเรา แต่เป้าหมายของเราต่างหากที่เป็นสิ่งที่กำหนดเรา นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดครับ ปรัชญาแอดเลอร์บอกให้เราเลือกมองหาสาเหตุในอดีต เช่น ฉันเป็นคนขี้อายอ่ะ เพราะฉันเคยโดนแกล้ง แล้วหันมามองหาเป้าหมายที่ซ่อนอยู่แทน เช่น ฉันมีเป้าหมายที่จะไม่เจ็บปวดจากความสัมพันธ์ เลยสร้างความขี้อายขึ้นมาเพื่อเป็นข้ออ้างจะได้ไม่ต้องสุงสิงกับใคร มุมมองนี้จะเปลี่ยนให้เราจากที่เป็นเหยื่อของอดีต กลายเป็นผู้เลือกเส้นทางของตัวเองครับ เพียงแค่เปลี่ยนมุมมองเล็กน้อยเท่านั้น ผมจะยกตัวอย่างนะครับ คนที่ไม่กล้าขอขึ้นเงินเดือน อาจจะอ้างว่า ผมเป็นคนไม่กล้าแสดงออกตั้งแต่เด็ก แต่ความจริงก็คือ เขากำลังเลือกเป้าหมายที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้งกับเจ้านาย และหลีกเลี่ยงความผิดหวังหากถูกปฏิเสธ เขาจึงสร้างความรู้สึกไม่กล้าขึ้นมา เพื่อปกป้องเป้าหมายนั้นไว้ แล้วคุณล่ะครับ มีเป้าหมายอย่างไรในตอนนี้กับตัวเอง ลองยอมรับและนำไปปรับใช้ดู ข้อที่สอง ความทุกข์ทั้งหมดเกิดจากความสัมพันธ์ ดูเป็นคำกล่าวที่ฟังแล้วรุนแรงครับ แต่จริงมากๆ ลองจินตนาการว่าคุณอยู่คนเดียวในจักรวาล ความรู้สึกน้อยใจ อิจฉา หรือต้องการการยอมรับจะไม่มีทางเกิดขึ้นเลยนะครับ ความทุกข์เหล่านี้จะปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีคนอื่นเข้ามาในสมการ และเรานำตัวเองไปเปรียบเทียบ หรือผูกคุณค่าไว้กับสายตาของพวกเขา อย่างเช่น คุณภูมิใจกับรถคันแรกของคุณมาก จนกระทั่งเพื่อนบ้านถอยรถรุ่นใหม่ที่แพงกว่าออกมาจอดข้างๆ ความสุขของคุณหายวับไปทันทีครับ ซึ่งความทุกข์เนี่ยไม่ได้เกิดจากรถของคุณเลย แต่มันเกิดจากความสัมพันธ์เชิงเปรียบเทียบ ที่คุณสร้างมันขึ้นมากับเพื่อนบ้านของคุณ หากคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆ ข้อที่สาม แยกแยะหน้าที่คือยาวิเศษแก้ทุกข์ นี่คือเครื่องมือที่ใช้ได้ผลทันทีในการตัดความกังวลใจ วิธีการก็คือให้ถามตัวเองว่า สุดท้ายแล้วใครคือคนที่จะได้รับผลจากการกระทำนี้ ถ้าไม่ใช่เรา นั่นก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรา เรามีหน้าที่แค่ทำในส่วนของเราให้ดีที่สุด ส่วนคนอื่นจะคิด จะรู้สึก หรือจะตัดสินใจอย่างไร นั่นเป็นหน้าที่ของเขา เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงและไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายเรื่องนั้นๆ ยกตัวอย่าง คุณตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุด นั่นก็คือหน้าที่ของคุณ แต่การที่เจ้านายจะชื่นชมหรือไม่พอใจในผลงานนั้น คือหน้าที่ของเจ้านาย หากคุณมัวแต่กังวลว่าเขาจะคิดอย่างไร คุณกำลังเข้าไปแบกรับหน้าที่ของเขา ทำให้ตัวเองทุกข์โดยไม่จำเป็น และทุกวันนี้คุณยังเป็นแบบนั้นอยู่หรือเปล่า ให้คุณนั้นกล้าที่จะตอบตัวเอง ไม่จำเป็นต้องตอบผมนะครับ ข้อที่สี่ อิสรภาพที่แท้จริงคือการกล้าที่จะถูกเกลียด ข้อนี้คือผลลัพธ์โดยตรงของการแยกแยะหน้าที่ครับ เมื่อเรารู้ว่าเราควบคุมความรู้สึกของคนอื่นไม่ได้ เราจะตระหนักว่าการพยายามทำให้ทุกคนบนโลกพอใจนั้นเป็นไปไม่ได้และเป็นเรื่องที่เสียเวลาเปล่ามากๆ อิสรภาพจะเกิดขึ้นเมื่อเรากล้าที่จะใช้ชีวิตตามความเชื่อของตนเอง ไม่ว่ามันอาจจะทำให้ใครบางคนไม่พอใจหรือเกลียดเราก็ตาม ยกตัวอย่างนะครับ เพื่อนชวนคุณไปดื่ม แต่คุณอยากกลับบ้านไปอ่านหนังสือ ถ้าคุณกลัวเพื่อนเกลียด คุณจะฝืนใจไป แต่ถ้าคุณมีความกล้าที่จะถูกเกลียด คุณจะปฏิเสธอย่างสุภาพและบอกว่า ขอบคุณที่ชวนนะ แต่วันนี้เราไม่สะดวกจริงๆ นี่คืออิสรภาพในการเลือกใช้ชีวิตและเวลาของตนเองครับ โดยไม่ให้ความสัมพันธ์มาบงการ ข้อที่ห้า สร้างความสัมพันธ์แนวราบ ไม่ใช่แนวดิ่ง ความสัมพันธ์แนวดิ่งคือความสัมพันธ์แบบมีลำดับขั้นสูงต่ำ นำไปสู่การตัดสินผ่านการชมเชยหรือการตำหนิ แต่ความสัมพันธ์แบบแนวราบก็คือการมองว่าทุกคนเท่าเทียมกันครับ เราปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพ ให้กำลังใจ และแสดงความขอบคุณซึ่งกันและกัน ไม่ใช่การตัดสินว่าใครดีกว่าหรือด้อยกว่า ตัวอย่างเช่น แทนที่จะชมลูกน้องว่าเก่งมาก ซึ่งเป็นการประเมินจากคนอื่นที่อยู่สูงกว่า ลองเปลี่ยนเป็น ขอบคุณมากนะ โปรเจกต์นี้สำเร็จได้เพราะคุณช่วยเลย ซึ่งเป็นการแสดงความขอบคุณในฐานะเพื่อนร่วมทีมที่เท่าเทียมกัน ความรู้สึกของผู้ฟังจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ข้อที่หก เริ่มต้นที่การยอมรับตัวเองอย่างที่เป็น ไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีแบบหลอกตัวเอง ว่าฉันเก่ง ฉันเพอร์เฟกต์ แต่คือการยอมรับความจริงอย่างตรงไปตรงมาว่า ตอนนี้ฉันอาจจะทำได้แค่ หกสิบ เต็มร้อย และกล้าที่จะเริ่มต้นจากจุดนั้น มันคือการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แล้วค่อยๆพัฒนาจากสิ่งที่มีอยู่ ตัวอย่างเช่น คนที่อยากจะลดน้ำหนัก การยอมรับตัวเองคือการยอมรับว่าใช่ ตอนนี้ฉันมันน้ำหนักเกินแล้ว และไม่แข็งแรง มันไม่ใช่การหลอกตัวเองว่า ก็ฉันดูดีอยู่แล้วนี่ เมื่อยอมรับความจริงได้ เราก็จะเริ่มลงมือทำอย่างแท้จริง เช่น เริ่มจากการคุมอาหารและเดินวันละ ยี่สิบ นาที นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เพียงยอมรับตัวเองว่าตัวเองเป็นอย่างไรจริงๆ เพื่อเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณควรจะเริ่มที่ตรงไหน ข้อที่เจ็ด มีชีวิตอยู่กับที่นี่และตอนนี้ ชีวิตที่แท้จริงนะครับ คือการจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ การมัวแต่เสียเวลากับอดีตหรือกังวลอนาคต คือการทำให้แสงสว่างในปัจจุบันมืดบอดลง หนังสือเปรียบเทียบชีวิตเหมือนการเต้นรำครับ ที่ทุกย่างก้าวคือความสมบูรณ์ในตัวมันเอง เรามีความสุขกับการเต้นในแต่ละขณะ ไม่ใช่เต้นเพื่อจะไปถึงจุดหมายปลายทาง ขณะที่กำลังทานอาหารมื้ออร่อยกับครอบครัว แทนที่คุณจะเล่นมือถือหรือคิดเรื่องงาน ให้ลองจดจ่อกับการสนทนาและรสชาติของอาหารตรงหน้าอย่างเต็มที่ นั่นคือการใช้ชีวิตที่นี่และตอนนี้อย่างแท้จริง และเป็นบ่อเกิดของความทรงจำที่ดี ข้อนี้ไม่ได้บ่งบอกว่าให้คุณห้ามคิดเรื่องอนาคต แต่เป็นการบอกว่าในบางเวลาคุณก็ควรจะมีความสุขกับปัจจุบัน ข้อที่ แปด คุณค่าของคุณมาจากการอุทิศตนให้ส่วนรวม เป้าหมายสูงสุดของความสุขคือการรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่หนึ่งของสังคม และได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม หรือที่เรียกว่า community feeling เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนโฟกัสจากการฉันจะได้อะไรไปเป็นฉันจะให้อะไรได้บ้าง เราจะรู้สึกถึงคุณค่าในตนเองอย่างมหาศาล โดยไม่ต้องรอให้ใครมาบอกครับ ผมจะยกตัวอย่างครับ ความรู้สึกอิ่มใจตอนที่เราให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับเพื่อน หรือช่วยสอนงานให้รุ่นน้อง หรือแม้แต่การแชร์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ลงในโซเชียลมีเดีย ความรู้สึกดีๆ เหล่านี้คือหลักฐานว่า การให้คือการอุทิศตน คือแหล่งกำเนิดความสุขที่แท้จริง และเราก็มาถึงข้อสุดท้ายในคลิปนี้แล้ว ข้อที่ เก้า คุณคือคนเดียวที่ต้องมอบความหมายให้ชีวิตตัวเอง ข้อคิดสุดท้ายที่รวบยอดทุกอย่างครับ ชีวิตไม่ได้มีความหมายสำเร็จรูปมาให้เราค้นหา แต่เราคือคนที่ต้องสร้างและมอบความหมายนั้นให้กับมันด้วยการกระทำของเราเอง ผ่านการเลือกเป้าหมาย การสร้างสัมพันธ์ที่ดี การแยกแยะหน้าที่ และการอุทิศตนให้ผู้อื่น คุณคือนักบินของชีวิต ไม่ใช่ผู้โดยสาร และนี่เป็นตัวอย่างที่จะทำให้คุณได้เข้าใจมากขึ้น ชีวิตของคนเก็บขยะอาจดูไม่มีความหมายในสายตาคนอื่น แต่ถ้าเขาเลือกที่จะมอบความหมายให้มันว่า งานของฉันคืองานที่ทำให้เมืองสะอาดและน่าอยู่สำหรับทุกคน ชีวิตของเขาก็จะเปี่ยมไปด้วยความหมายและความภาคภูมิใจทันที ไม่ว่าใครจะมองเขาอย่างไรก็ตาม ถ้างั้นในข้อนี้ผมก็ขออนุญาตมอบความหมายให้กับตัวเองว่า ผมจะขอเป็นผู้ที่ช่วยสร้างความมั่งคั่งให้กับใครหลายๆคนที่กำลังสร้างความมั่งคั่งเพื่อครอบครัวและเพื่อดูแลคนที่เขารัก และนี่ก็คือเก้าแก่นความคิดที่ทรงพลังจากกล้าที่จะถูกเกลียดนะครับ หัวใจของมันไม่ใช่การให้เราไปทำตัวแข็งกร้าว แต่คือการมอบความกล้าให้เราซื่อสัตย์ต่อหัวใจตนเอง เลิกแบกชีวิตของคนอื่น และหันมาสร้างความสุขและความหมายด้วยมือของเราเอง อิสรภาพไม่ได้อยู่ที่ว่าใครเกลียดเรา แต่อยู่ที่การไม่กลัวที่จะถูกเกลียดครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยปลดล็อกบางอย่างในใจคุณได้นะครับ ความสุขและความอิสระรอคุณอยู่ตรงหน้านี้แล้ว อยู่ที่คุณจะกล้าคว้ามันไว้หรือไม่ ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ